เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมณฑน์ ผลถาวร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนศิลป์คำนวณ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนปากพนังค่ะ อาชีพที่ดิฉันอยากจะเป็นคืออาชีพครู และสักวันหนึ่งดิฉันหวังว่าจะเป็นครูให้ได้ และครูที่ดิฉันอยากจะเป็นคือครูปฐมวัย ครูปฐมวัยจะได้อยู่ร่วมกับเด็กๆ เด็กในช่วงปฐมวัยจะเป็นการเริ่มต้นการวางรากฐาน หากเรามีการวางรากฐานที่ดีมาตั้งแต่ในช่วงปฐมวัย จะทำให้เรามีอนาคตที่ดี เจริญเติบโตไปได้ดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ และดิฉันคิดว่าดิฉันมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการเป็นครูปฐมวัย เพราะดิฉันมีความจิตใจดี ร่าเริง มีความอดทน และสามารถร้องเพลงได้ วาดรูปได้ และยังอยู่ร่วมกับเด็กๆได้ค่ะ เพราะดิฉันได้ทำกิจกรรมตามติดชีวิตครู และยังได้สังเกตการสอนในช่วงปิดภาคเรียน จึงทำให้ดิฉันมีความมั่นใจ